สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา spoil อัปเดตใหม่ Zen อัปเดตที่กำลังจะเข้ามาในเกมคืนนี้กัน ก่อนไปดู หากใครยังไม่มีแรคคูนกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ไว้ ถ้าหากสนใจไก่ฟาร์มอย่าลืมไปดูที่MongU เกมเซ็นเตอร์กันด้วยนะ และนี่ก็คือภาพรีวิวของอัปเดตใหม่ Zen อัปเดตนั่นเอง หลายคนก็คงสงสัยว่าเซนตัวนี้มันคืออะไร ภาษาอังกฤษหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูจากรูปก็เป็นที่ไหนไม่ได้นอกจากญี่ปุ่นนั่นละนะ เซนเนี่ยมาจากคันจิตัวนี้เป็นนิกายของศาสนาพุทธที่ประเทศแถบจีน ญี่ปุ่นเกาหลีเขานิยมนับถือกัน ดังนั้นภาพพรีวิวก็เลยจะดูเป็นเหมือนวัดของนิกายนี้ มีพระมีศาลเจ้าอะไรพวกนี้ด้วย โอเคมาเข้าเรื่องที่ spoil กันก่อนเลย จากคำอธิบายอัปเดตก็มาแปลคร่าวๆกันก่อน ทั้งสงบเงียบและยังได้รวบรวมสะสม อัปเดตใหม่ครั้งนี้มาพร้อมกับเซนอีเวนต์แบบจำกัดเวลา ที่เต็มไปด้วยคอนเทนต์ใหม่มากมาย พร้อมให้เข้าไปสำรวจอย่างสนุกสนาน มาร่วมมีส่วนร่วมและสำรวจตรวจสอบในอีเวนต์นี้ เพื่อปลดล็อกเมล็ดพันธุ์ชนิดใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ในธีมใหม่ ฟีเจอร์ใหม่ สภาพอากาศสุดเจ๋งเสกโดยแอดมิน และอีกมากมาย เห็นอีโมจิศาลเจ้าแบบนี้เขาคิดว่าต้องมีสัตว์ตัวหนึ่งเข้ามาแน่นอนเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มจากหมวดสัตว์กันก่อน ตัวแรกที่มาแน่นอนและหลายคนเห็นกันไปแล้วคือเจ้านี่ น้องคิตสึเนะหรือจิ้งจอกเก้าหางนั่นเอง เป็นสัตว์ตัวแรกเลยไหมเนี่ยที่ไม่มีอยู่จริง ถ้ามีตัวอื่นที่เป็นสัตว์ในตำนานคอมเมนต์มาบอกเขาหน่อยนะ น้องตัวนี้เนี่ยจากรูป spoil โอกาสในการสุ่มได้คือโคตรจะโคตร rare มากๆ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง passive เนี่ยเขายังไม่ชัวร์เท่าไหร่ เท่าที่ไปหาดูก็เหมือนว่าจะคล้ายๆแรคคูน แต่น้องจะเพิ่มสถานะตัวเองเข้าพืชไปได้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะ จริงๆก็แอบอยากให้มี passive พิเศษนิดหน่อยด้วยเพราะจิ้งจอกเก้าหางตามตำนานเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่แบบฝึกสมาธิฝึกสติขึ้นจนฉลาดขึ้นทีละขั้นทีละขั้นจนหางน้องเนี่ยงอกขึ้นตามความฉลาดจนครบเก้าหาง พอน้องมีครบเก้าหางปุ๊บน้องก็จะแปลงร่างเป็นคนได้ด้วย ถ้าเอา ability ตรงนี้มาทำให้น้องจิ้งจอกในเกมเปลี่ยนร่างได้ก็น่าจะเท่น่าดูเลยล่ะนะ โอเคมาที่สัตว์ตัวอื่นกันบ้าง ดูไม่ค่อยชัดนิดหน่อยขออภัยด้วยนะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว จากซ้ายสุดโอกาสได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นน้องหมาพันธุ์ญี่ปุ่นสุดน่ารักชิบะอินุนั่นเอง ถัดมานิฮอนซึรุนิฮอนหรือญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่าญี่ปุ่น ส่วนซึรุคันจิตัวนี้เนี่ยแปลว่าลิง น้องตัวนี้ก็คือลิงญี่ปุ่นหรือบางคนก็เรียกว่าลิงหิมะหรือลิงกังญี่ปุ่นนั่นเองนะ ถัดมาทานุกิโอกาสได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากลับมาดูในรูปพรีวิวเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องได้เป็น เอ็น พี ซี หลักในอีเวนต์คืนนี้ด้วย ตัวต่อมาหายาก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทาเมะคาซุรุหรืออะไรไม่รู้ว่าภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ รูปก็ยังไม่มาด้วยอาจจะเป็นตัวอะไรแปลกๆละมั้งนะ ตัวต่อมากัปปะ เอ๊ะแต่เป็นรูปปลาดาว แต่ว่าชื่อกัปปะ เออบางทีแอดมินน่าจะยังปั้น สาม ดี ไม่เสร็จละมั้งเนี่ย เออกัปปะก็เป็นสัตว์ในตำนานของญี่ปุ่นเช่นกัน หน้าตาเป็นแบบนี้ หายากเป็นอันดับสองที่ สาม จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งหกตัวรวมถึงจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยก็ถือเป็นสัตว์ที่สื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นได้ดีเลยนะหัวข้อถัดมาใน spoil ตรงนี้ถึงจะไม่ชัดเท่าไหร่พอกดไปที่ เอ็น พี ซี Raccoon ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาซึ่งก็มีไอเทมใหม่เพิ่มเข้ามามากมายเลยซึ่งเราก็ต้องหาเหรียญหรือแต้มสักอย่างที่หน้าตาเหมือนหยินหยางอันนี้มาแลกของในนี้ทั้งหมดมาส่องตั้งแต่อันบนสุดกันเลย Zen Seed Pack ใช้สิบเหรียญกดเข้ามาปุ๊บเอ้าทำไมยังเป็นพืชตอนอัปเดตพืชหูช้างแล้วเนี่ยแต่ว่านะถ้าเพื่อนๆดูดีๆแล้วก็ชื่อพืชแต่ละอันมันไม่เหมือนเดิมเด้อมาดูมาดูซ้าย Monobloom เท่าที่ไปหามาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีพืชหรือเจ้าดอกนี้อยู่จริงดอกนะแต่คำว่า mono เนี่ยมันมาจาก monochrome ที่หมายถึงการใช้ชุดสีโทนเดียวกันเรียกว่าสีแบบ mono ตัวอย่างการใช้สีโทน mono ที่เอามาเข้าคู่กันแล้วเราได้เห็นกันบ่อยๆเนี่ยส่วนมากก็คือสีขาวดำซึ่งซึ่งซึ่งขาวดำที่ต้องนึกถึงตอนนี้ก็คือหยินหยางแล้วเปล่าเหรียญมาขนาดนี้ไม่แน่ไม่แน่ว่าดอกไม้ Monobloom เนี่ยอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปหยินหยางอันนี้ก็ได้อันนี้เขามโนขึ้นมาเองล้วนๆเลยนะถ้าของจริงไม่ใช่ก็ขอโทษนะต่อมาต้น Serenity ต้นแห่งความเงียบสงบอืมคือต้นอะไรวะช่างมันเถอะต่อมา Taro Flower โหต้นนี้อร่อยเลยนะเขาชอบซื้อจากเซเว่นเอามาจุ่มกับโค้กแล้วกินประจำเลย
เฮ้ยพี่ทาโร่ที่เป็นเผือกหรือเปล่า
เอ้าก็อาจจะเป็นทาโร่ในเซเว่นก็ได้ก็อัปเดตจริงมันยังไม่มานี่หว่า <laughs> ต่อมา Zen Rocks เออมันน่าจะเป็นหินแบบหนึ่งที่เอาไว้โรยในสวนสไตล์เซนนะนะแต่มันจะเป็นพืชยังไงเขาก็ไม่รู้แฮะและสุดท้าย โอเคข้ามไปภาพมันเบลอก่อนไปดูต่อถ้ายังไม่มีและคุณอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ไว้นะจ๊ะถ้าหากสนใจไก่ฟาร์มอย่าลืมไปดูที่ MongU Game Center เท่านั้นนะเลื่อนลงมาอีกนิดจะเป็น Zen Egg ซึ่งก็คือไข่สุ่มสัตว์เลี้ยงหกตัวใหม่ที่เขาพูดไปตอนแรกนั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมขนาดไข่ยังเป็นสี mono เลยเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นของแต่งสวนแบบสไตล์เซนเซนมีแบบว่าน้ำพุร้อน hot spring มีทรายแต่งสวนแบบเซนอะไรพวกนี้ด้วยเรียกได้ว่าเข้าถึง signature layer custom ของความเป็นเซนแบบสุดๆถัดมาข้างล่างก็เป็นเมล็ดพันธุ์ Soft Sunshine Seed อันนี้ไม่มีจริงนะต้องไปดูในเกมคืนนี้เลยไอเทมข้างล่างเนี่ยจากในรูปคือเหมือนจะต้องปลูกไอ้ต้นมังอันโนอะไรไม่รู้เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถปลดล็อกไอเทมพวกนี้มาได้ยิ่งลงไปข้างล่างยิ่งต้องเพิ่มจำนวนครั้งการปลูกด้วยแฮะถัดมาก็เป็น Zen Crate หรือกล่องของแต่งสวนซึ่งเขาเดาไว้ตรงนี้เลยว่าจากอีโมจิกับจิ้งจอกแล้วประตูทางเข้าสวนแบบเป็นศาลเจ้าแดงๆนี้มาแน่มาชัวร์แล้วแบบนี้เขาจะแต่งให้มันเข้ากับสวนตัวเองยังไงวะเนี่ยไม่มีความญี่ปุ่นเลยถัดมาเป็นเมล็ด Spider Lily Seed อันนี้เนี่ยใครที่ชอบดูอนิเมะหรืออะไรที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นบ่อยๆน่าจะรู้จักกันอยู่ชื่อที่คนเขาเรียกกันเนี่ยคือดอกฮิกังมานะเป็นตัวแทนของดอกไม้แห่งนรกซึ่งเห็นสวยๆสีแดงๆแบบนี้นะตามแบบว่าพวกสุสานของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะเอาไอ้ดอก Spider Lily หรือดอกฮิกังบานะเนี่ยแหละมาปลูกไว้รอบๆเพราะว่ามันมีพิษและกันพวกสัตว์มารบกวนได้ถัดมาปลาโคย เอ่อปลาค่อยหรือปลาคาร์ฟนะไม่ใช่อะไรที่มันฟังดูแปลกๆแบบนั้นนะ ก็น่าจะเป็นสัตว์ตัวเดียวที่ไม่ได้อยู่ในไข่สุ่มอันนั้น แล้วก็ยังมีเป็นกล่องสุ่มนมเมล็ดพันธุ์ spike mango ถ้าไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยเขาเคยพูดไว้อยู่ว่าเหมือนเกมจะอยากเพิ่มมะม่วงชนิดใหม่เข้ามา ตอนนี้ก็ได้เข้ามาจริงแล้วล่ะนะ และล่าสุดก็เป็นไอเทมใหม่เพชรชาดเทรนคิวซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาทำอะไรแต่น่าจะเอามาแบบอัปเกรดสัตว์อะไรพวกนี้ละมั้งต้องมาดูในคืนนี้นั่นแหละ ถัดมาทางขวาพระตรงนี้ก็มี quest ให้ทำเช่นกัน เห็นว่าถ้าเสร็จ quest ได้เนี่ยก็จะได้เซนถือความเงียบสงบให้สวนของเราเพิ่ม ว่าแต่ไอเซนนี่มันคืออะไรกันเนี่ยแบบว่าทำ quest เสร็จแล้วจะมีเสียงพระสวดอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็หัวข้อสุดท้าย Admin Abuse ในสัปดาห์นี้ เราก็จะได้ปล่อยจรวดแครอทสุดเฟี้ยวกันตามคลิปนี้เลย
Video. So the whole point of this event is you got this like carrot here. It's like a rocket, and you have to feed it fruit. And once it gets to a hundred percent, oh, jeepers creepers, it um fires up. I'm trying to run. I'm trying to outrun it. I'm trying to outrun it. And then boom, fades to white.
โหยจรวดแครอทน่าตื่นเต้นสุดๆเลย ใครอยากเห็นต้องเข้าเกมมารอตั้งแต่สองทุ่ม อย่าลืมนะ และสุดท้ายก่อนจบไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ไว้ถ้าอยากได้แรคคูนนะจ๊ะ ถ้าหากสนใจไก่ฟาร์มและสัตว์เลี้ยงใน map ต้องไปดูที่MongU Game Center เท่านั้นนะ ไว้เจอกันในอัปเดตถัดๆไปและคลิป short ที่ลงทุกวันในช่องนี้นะจ๊ะ ไปกดติดตามกันด้วย บ๊ายบายค่ะ